ในช่วงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ ตามที่ตั้งไว้นะครับ แผงก็จะเคลื่อนไปรับแสงนะครับ ในแนวระนาบกับพื้นดินนะครับ เวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ แผงก็จะเคลื่อนทิศทางไปรับแสงในทางทิศตะวันตกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ แผงก็จะเคลื่อนทิศทางนะครับ กลับไปทางทิศตะวันออกนะครับ เพื่อรับแสงในยามเช้านะครับ ทีนี้มาดูวงจรใช้งานจริงนะครับ ที่จะแจกให้เพื่อนๆกันนะครับ ก็ตามคำเรียกร้องนะครับของเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่บอกว่าอยากได้วงจรตามแสงแบบ สาม step นะครับ ที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับ ว่าทำไมต้องทำสาม step นะครับ ของเดิมนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ จะมีแค่สอง step นะครับ ก็คือช่วงเช้าเฉียงไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเฉียงไปทางทิศตะวันตกนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าแบบนี้มันดีแล้วนะครับ แต่ที่เจอปัญหาก็คือช่วงเที่ยงบ่ายโมงแทนที่มันจะได้กระแสที่สูงนะครับ แต่กระแสกลับลดต่ำลงนะครับ มาวิเคราะห์กันง่ายๆนะครับ สมมุตินะครับ ตัวนี้เป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ เส้นปะนี้เป็นเที่ยงวันนะครับ มาดูที่ช่วงเช้านะครับ ถ้าเกิดดวงอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้นะครับ ดวงอาทิตย์จะตั้งฉากกับแผงประมาณ แปดถึงสิบ โมงนะครับ ตัวนี้ พอถึงประมาณเที่ยงนะครับ แสงก็จะเยื้องนะครับ ถ้าเทียบเท่าก็ประมาณเหมือนช่วงเย็นของแต่ละวันเลยนะครับ พอช่วงบ่ายนะครับ แผงเปลี่ยนมาทางทิศตะวันตกนะครับ แสงประมาณเที่ยงวันหรือบ่ายโมงนะครับ ก็เปรียบเสมือนแสงช่วงเช้าเลยนะครับ แต่ทิศทางของแสงนะครับ จะเริ่มมาตั้งฉากประมาณบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงนะครับ ซึ่งผมก็เลยต้องมีการมาแก้นะครับ ระบบให้แผงขนานกับพื้นดินนะครับ ในช่วง สิบโมงครึ่งนะครับ ถึงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ซึ่งผมทดสอบแล้วนะครับ ว่าแสงตกกระทบช่วงนี้ได้กำลังงานสูงสุดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูวงจรนะครับ ที่ผมจะให้เพื่อนๆไปทำกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะให้วงจรของเพื่อนๆแค่แกนเดียวนะครับ ส่วนแกนที่สองนี้ครับ มันจะวุ่นวายมากเลยนะครับสำหรับใครที่จะไปทำนะครับ เพราะต้องมีการไปย้าย limit switch นะครับ ทุกๆฤดูกาลนะครับ แล้วก็มีการสลับตำแหน่ง limit switch นะครับ มันทำยากนะครับ ซึ่งแค่แกนเดียวนะครับ ผมทดลองดูแล้วนะครับ กระแสต่างกันไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อุปกรณ์ควบคุมตามแบบนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ ที หนึ่ง แล้วก็ ที หนึ่ง ที สอง นะครับ สำหรับ timer ที่จะใช้นะครับ เพื่อนๆทั้งสองตัวเลยนะครับ ให้ใช้รุ่นนี้เลยนะครับ เพราะมันจะมีการแยกหน้า contact นะครับ ไม่ให้ถึงฝั่ง Input นะครับ ซึ่งตามแบบที่ผมให้ไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้แบบรุ่น ที หนึ่ง นะครับ เพื่อนๆจะต้องมีการเพิ่มรีเลย์ อาร์ ที สอง อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใช้รุ่น ที สอง นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เพื่อนๆก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ส่วนตัว ที หนึ่ง นะครับ ที่ผมใช้ได้เพราะว่าผมไปโมข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน limit switch ที่ติดตั้งนะครับ เพื่อนๆจะติดที่จุดไหนก็ได้นะครับ ที่มันสามารถเช็คว่าจุดนั้นอยู่ทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกนะครับ อย่างของผมก็ติดอยู่ที่จุดเคลื่อนแกนนะครับ ส่วนจุดอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วน limit switch นะครับ ที่จะเช็คตำแหน่ง step ที่สองนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางแผงนะครับ limit switch ตัว แอล เอ็ม สอง ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการติดตั้งให้มันตัวแตะ limit นะครับ สามารถเคลื่อนผ่านได้ทั้งสองทิศทางนะครับ limit switch นะครับ แอล เอ็ม หนึ่ง นะครับ อยู่ทิศตะวันออกนะครับ ส่วน แอล เอ็ม สอง นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ แอล เอ็ม สาม เช็คทิศตะวันตกนะครับ ส่วนมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ผมใช้งานจริงอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ เอามาต่อร่วมกับชุดทดลองนะครับ เพื่อให้มันแสดง step การทำงานพร้อมๆกันนะครับ โดย อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง นะครับ จะสามารถใช้กับมอเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ ส่วนมอเตอร์ตัวใหญ่เพื่อนๆต้องไปเปลี่ยนเป็น magnetic นะครับ ทีนี้หลังจากต่อวงจรเสร็จนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทดลองดูก่อนนะครับ โดยผมจะทำการ manual นะครับ โดยการกดให้มันทำงานเลยนะครับ ระหว่าง ที หนึ่ง กับ ที สอง นะครับ โดยไม่ต้องรอเวลานะครับ โดยจะทำการสมมุติเวลาขึ้นนะครับ โดยทิศทางของแผงเริ่มต้นนะครับ ในทิศทางทิศตะวันออกนะครับ ผมจะให้มันอยู่ที่ step สามนะครับ เป็น step หมุนกลับรอแผงช่วงเช้านะครับ ส่วน step หนึ่งนะครับ ก็สั่งให้มันไปในทิศทางทิศตะวันตกนะครับ แต่มันยังไปไม่ถึงทิศตะวันตกนะครับ มันก็เจอ limit ตัวอยู่ตำแหน่งที่สองนะครับ ตรงกลางนะครับ มันก็ต้องรอ step ที่สองนะครับ ซึ่งก็คือ timer ที สอง นะครับ ตามแบบที่ผมเขียนให้ไว้นะครับ สมมติตอนนี้ สิบโมงครึ่งนะครับ ผมก็กด manual ให้มันทำงานนะครับ แสงไปทางทิศตะวันตกนะครับ เจอ limit อยู่ตรงกลาง แอล เอ็ม สอง นะครับ ก็จะถูกสั่งหยุดก่อนนะครับ ไปไม่ถึงทิศตะวันตกนะครับ ก็ตามรูปนะครับ สั่งไปที่ step หนึ่งนะครับ แต่ว่าเจอ limit แอล เอ็ม สอง นะครับ ก็จะมาหยุดอยู่ที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องรอ step สองที่สั่งจาก timer ที สอง นะครับ ซึ่ง step สองนะครับ จะสั่งจาก ที สอง ซึ่งผมตั้งไว้ที่ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ เพื่อให้มันเคลื่อนแกนต่อนะครับ ผมก็จะทำการกดนี่นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะมีการใช้งานยากหน่อยนะครับ เพราะต้องมีการกดปลดล็อกก่อนนะครับ ถึงจะสั่งทำงานได้นะครับ โดย step ที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่มันทำงานเสร็จสิ้นนะครับ โดยต้องผ่าน step ที่สองก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่ามันจะสั่งงานไป step ที่สามคืนยังไงนะครับ คำสั่งกลับมาทางทิศตะวันออกนะครับ มันจะมาจาก timer ตัวที่หนึ่งนะครับ โดยเมื่อถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ แผงก็จะหมุนกลับมาในทางทิศตะวันออกนะครับ เจอ limit switch แอล เอ็ม สอง นะครับ ตัวนี้จะไม่มีผลนะครับ ในขณะเคลื่อนแกนกลับมาในทางทิศตะวันออกนะครับ ทีนี้หากเกิดว่า timer ตัวที่สองนะครับ ไม่ทำงานตามโปรแกรมที่ตั้งไว้นะครับ โดยผมจะสมมุติให้มันทำงานตลอดนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราให้ timer ตัวที่สองทำงานนะครับ มันก็จะเปรียบเหมือนว่าสวิตช์ limit switch นะครับ แอล เอ็ม สอง นะครับ ไม่มีในระบบนะครับ มันก็จะทำงานเป็นแค่สอง step ธรรมดานะครับ ทีนี้สมมุติ สิบโมงครึ่งนะครับ ที หนึ่ง ทำงานนะครับ แทนที่แผงจะหยุดขนานพื้นตอนเที่ยงวันนะครับ มันก็จะวิ่งไปทางทิศตะวันตกเลยนะครับ
ดังนั้นการตั้งเวลาสำคัญนะครับ เพื่อนๆต้องตั้งให้ถูกต้องตามโปรแกรมครับ
ส่วนในช่วงหมุนกลับนะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ ที สอง จะอยู่ในสถานะไหนก็ไม่สำคัญนะครับ ตัวนี้ไม่มีผลในระบบนะครับ ก็จะทำตาม ที หนึ่ง เป็นหลักนะครับ ส่วนหาก ที สอง ไม่ทำงานเลยนะครับ ช่วงที่ ที หนึ่ง สั่งไปในทางทิศตะวันตกนะครับ มันจะไปอยู่แค่ตำแหน่งขนานกับพื้นนะครับ มันจะไปไม่ถึงนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องศึกษาดีๆด้วยนะครับ การทำงานของมันเวลาที่ให้ไปนะครับ ตอนนี้ปรับ ที สอง ให้ทำงานปกตินะครับ พอเจอ Limit Switch แอล เอ็ม สอง นะครับ แผงจะต้องขนานกับพื้นนะครับ นี่ครับ การทำงานของมัน เมื่อเราสั่งให้ timer ตัวที่สอง สั่ง step สองนะครับ มันก็จะไปต่อนะครับ ตาม step ในการใช้งานจริงนะครับ เพื่อนๆตั้งเวลาเสร็จแล้วตัว timer นะครับ ต้องตั้งเป็นระบบ auto นะครับ มันถึงจะทำงานตามที่เราโปรแกรมไว้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ลองเอาวงจรนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ ผมทดสอบแล้วครับ ใช้งานจริงได้เป็นปีสองปีแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ